ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ภาคเหนือเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งควบคุมต้องเฝ้าระวังป้องกันกันอย่างใกล้ชิดค่ะ เจ้าหน้าที่ยังตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงในอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ล่าสุดคลัสเตอร์โรงเรียนสบเมยวิทยาคมพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 10 คนนะคะตอนนี้ยอดสะสมอยู่ที่ 203 คนแล้วค่ะ นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนระบุว่าแม้จะยังพบผู้ติดเชื้อแต่ว่าคลัสเตอร์นี้ควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดแล้วโดยกลุ่มนักเรียนและครูยังถูกกักตัวอยู่ในโรงเรียนเพื่อติดตามอาการ มีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจซ้ำต่อเนื่องจนกว่าจะพ้นระยะ 14 วัน ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่า พบผู้ติดเชื้อใหม่ 126 คนจำนวนนี้ 89 คนอยู่ในคลัสเตอร์บริษัท CM Frozen Food นะคะที่อำเภอสันทราย ซึ่งขณะนี้ถูกปิดชั่วคราวก็ทำให้เป็นโรงพยาบาลสนามในบริษัท ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังตรวจกลุ่มเสี่ยงและเฝ้าระวังป้องกันอย่างใกล้ชิด ที่จังหวัดตากผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ยังเฝ้าระวังและควบคุมเชื้อโควิด -19 ต่อเนื่องตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อในอำเภอแม่สอดลดลงแต่ในพื้นที่อำเภอพบพระตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจึงขอให้ประชาชนช่วยป้องกันด้วยการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆและเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ